สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องนายหัวยาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มาพบกับป้าเอียด แล้ววันนี้ป้าเอียดก็จะพามารีวิวบอนสีอีกหนึ่งสายพันธุ์ของบ้านป้าเอียดนะคะวันนี้ตามไปดูกันได้เลยค่ะ วันนี้ป้าเอียดก็จะพามาดู บอนสีจาง บอนสี แดงวัวนะคะ วันนี้ป้าเอียดพามาชมบอนสีแดงวัว ลักษณะของเขาก็คือ ตรงกลางใบของเขาจะเป็นสีชมพูเข้มขอบใบจะเป็นสีเขียว เนี่ยค่ะกระดูกก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็สะดือของเขาก็จะเป็นสีชมพูนะคะสำหรับ บอนตัวนี้นะก็คือแดงวัวหรือว่าหัวแดงนั่นเองค่ะบอนนี้ก็คือจะอยู่ในบอนเก่าโบราณในบอนข้องอีทิพสายพันธุ์ ที่ ควรจะรักษาเก็บไว้ จะ เป็นบอนที่หายาก แล้วต่อไป เพราะว่าก็เป็นบอนเก่าแก่ นะคะบอน แดงวัวนี่ของเขาการก็จะเป็นสีเขียวนะคะ การของเขาจะเป็นสีเขียวก็จะแตกหน่อเยอะเลยเนี่ยหน่อก็จะให้หน่อมาก เต็มคอเลยหน่อ วันนี้ไปจะพามา เปรียบเทียบระหว่างบอน สีแดงวัวกับบอนสีโคสุภราช ระหว่างบอนสีโคสุภราชก็จะมีตรงกลางใบก็จะเป็นสีชมพูเข้มมาก เพราะว่าแดงวัวของเขาจะเข้มหน่อยว่า อันนี้คือโคสุภราชจะเข้มมากกระดูกไรจะเป็นสีชมพูออกแดงหมดเลยก็ใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะเนี่ยก็ใบของเขาจะเป็นสีเขียว ตัวโคสุภราชนี่การของเขาจะออก สีน้ำตาล เนี่ย การจะออกเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลเป็นริ้วๆออกจะเป็นออกริ้วสีม่วง คือสังเกตหายนะคะบอนช่องอย่างนี้แต่บางคน ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า บอน บางคนก็ว่าโคสุภราชนี่ ก็คือแดงวัวตามจริงแล้วไม่ใช่นะคะวันนี้ไปจะพามาเปรียบเทียบไปดูแล้ว เพราะว่าบอนช่องสายพันธุ์เนี่ยคือก็จะคล้ายกันมาก แต่คือก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าตรงกลาง บอนเนี่ย โคสุภราชตรงกลางก็จะเป็นสีชมพูเข้มมากเลยแล้วก็ใบของเขาจะมีสีเขียว เนี่ยส่วนสะดือของเขาก็จะเป็นสีชมพูชมพูแก้มออกม่วงเลยอะค่ะ เนี่ยทุกคนดูกันได้เลย เพราะว่าการของเขาก็จะเป็นสีน้ำตาล เนี่ยการของเขาจะเป็นสีน้ำตาลแต่ว่าไอตัว จางเปลือกใบบัวนี่ใบของเขาจะเป็นสีชมพูอ่อนก็ใบก็จะมีสีเขียวเหมือนกัน ตรงสะดือก็จะเป็นสีชมพู แต่ว่ามาดูที่การของเขาคือจะดูหายมาคือ ไอจางเปลือกใบบัว ไม่ใช่ <laughs> ไปเย็ดเล่งพิษแล้วก็ตูดค่ะ คือ แดงวัวเนี่ย ตรงกลางก็ว่าจะเป็นที่ชมพูแก้มสะดือก็จะเป็นชมพูที่สังเกตหายหมาไอตัวนี้หรือไอสังเกตตีการก็ได้เพราะว่าการของเขาจะมองได้จัดก็คือสีเขียวแดงวัว ถ้าเป็นการที่น้ำตาลแบบนี้ ก็คือโคสุภราชนะคะทุกคนเนี่ยถ้าใครยังไม่เข้าใจ ก็ลองดูคลิปไปยัดได้เลยเพราะว่าถ้าใครสนใจจะมาซื้อมาปลูกไว้ ประดับหน้าบ้านปลูกไว้เสริมมงคลให้กับบ้าน จะปลูกเสริมมงคลให้กับตัวเองก็ได้ให้กับความสุขก็ได้แล้วก็คือถ้าเอามา ขยายพันธุ์ปลูกขยายพันธุ์แล้วก็เอามา ขายมาแบ่งเป็นรายได้เสริมขายเป็นรายได้เสริมมาแยกนอ แล้วก็ผ่าหัว ก็ได้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ว่าบอนสองสายพันธุ์เนียน เนี่ยทุกคนสังเกตกันดีๆนะคะถ้าว่าเคยมือไม่ ที่ว่ายังไม่รู้จัก ระหว่างบอนสีแดงวัวกับโคสุภราชเนี่ยค่ะความแตกต่างไปเยอะก็ป่าไม้ดูแลวันนี้ นะคะ เนี่ยก็คือ จะดูไม่ยากระหว่างบอนร่องสายพันธุ์นี้ เพราะว่าถ้าใครคนไหนที่ยังไม่รู้ก็คือให้สังเกตตีการก็ได้ที่สังเกตง่ายๆก็คือตีการ นะคะ เนี่ยไปก็ป่าไม้ชมแล้วสำหรับวันนี้นะคะ